อ้าว Joker นะครับปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการประกาศอย่างชัดเจนผ่านทางโซเชียลมีเดียของคุณทอดด์ฟิลลิปนะครับโดยการโพสต์ภาพใบนี้ครับ ผมต้องอ่านนิดนึงเดี๋ยวผมอ่านผิดชื่อมันอ่านยาก เขาใช้ชื่อว่า Joker Folie à Deux Joker Folie à Deux ผมยังไม่ได้สรุปว่าเขาจะใช้ชื่อนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับ working title ที่เอาไว้พิมพ์บนปก เท่ากับว่าบท Joker เสร็จแล้ว เป็นปกสีแดงแบบนี้ แล้วเขียนโดย 2 คนทอดด์ฟิลลิปกับคุณสกอตซิลเวอร์ แล้วก็ถึงมือวาควินฟินิกเรียบร้อยแล้ว นั่งอ่านบทอยู่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือชื่อมันนี่แหละครับ Joker Folie à Deux คำว่า Folie à Deux เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศส ถ้าเราเอาคำนี้ไปแปะไปใน Google Translate เนี่ย มันจะแปลว่า madness for two แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แปลตรงๆแบบนั้นแหละครับ เพราะว่า Folie à Deux เนี่ยมันคืออาการทางจิตอย่างหนึ่งครับ ภาษาจิตแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่า Folie à Deux มันคือโรคจิตร่วม โรคจิตร่วมคืออะไร โรคจิตร่วมก็คือ ผมอธิบายแบบนี้ครับ นักจิตวิทยาเขาบอกว่า Folie à Deux ก็คือให้นึกถึงบ้านบ้านหนึ่ง ที่มีสมาชิกคนหนึ่ง มีปัญหาทางจิต สมาชิกคนนั้นเนี่ยมีปัญหาทางจิตแล้วก็จินตนาการสร้างภาพหลอนถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาในหัวตัวเอง เหมือนโลกอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เป็นจริงอยู่ ตัวเองมีพลังวิเศษ ตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ตัวเองมีพลังในการรักษาคนอื่นได้อะไรแบบนั้น แล้วอยู่ๆไอวิธีคิดที่เป็น delusion เนี่ยฮะที่เป็นภาพหลอนเป็นเรื่องลวงๆในหัวตัวเองเนี่ย มันก็ไปติดที่อีกคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อน หรือว่าเป็นพ่อแม่ อยู่ๆก็มีภาพหลอนแบบเดียวกันกับคนแรกฮะไอคนที่เป็นคนโรคจิตคนแรกเนี่ย จินตนาการถึงสมมติว่าเขาจินตนาการถึงโลกที่เป็นแบบว่ามีคนบินได้มีผู้วิเศษมีอะไรแบบเนี้ยไอ้คนแรกจินตนาการโลกเอาไว้ในหัวตัวเองนะครับ แต่อยู่ๆโลกนั้นมันก็ไปอยู่ในหัวอีกคนด้วยเฉยเลย เขาถึงได้เรียกว่าเป็นโรคจิตร่วมไงฮะ มันคืออาการที่จิตแพทย์เรียกว่าเป็น folie à deux หรือว่า madness for two หลายครั้งมันก็คล้ายๆกับอุปทานหมู่ครับ มันเป็นสิ่งที่เราได้เห็นในหนัง Joker ตอนท้ายแบบนั้นนั่นแหละครับ Joker หรือว่าคุณอาเธอร์เองเนี่ย แกจินตนาการถึงโลกอะไรก็ไม่รู้ของแก จนสุดท้ายแกก็ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงไป แล้ว หลายคนก็ รู้สึกว่าเห็นโลกนั้นพร้อมแกนะครับคล้ายๆอุปทานหมู่ครับแต่ความจริงแล้วมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมมันจริงๆตั้งใจจะมาเล่าวันนี้แหละแต่ว่ามันละเอียดมากเลยมันมีบทความมันมีเรื่องข้อมูลเยอะเดี๋ยวมันจะผิด ใกล้เคียงกับอุปทานหมู่ฮะแต่อาจจะไม่ใช่อุปทานหมู่ซะทีเดียวนะครับดังนั้น โอ้มันทำให้เราเห็นทิศทางครับว่าทอดด์ฟิลลิปจะลงไปในเรื่องที่มันเป็น psychological มากขึ้น ใช่ผมว่าคล้ายๆกับพระบิดานั่นแหละคือแต่มันไม่แน่มันไม่ชัวร์ไงเพราะว่าบางทีเนี่ยคือ Folie à Deux เนี่ยไอ้ primary ไอ้คนต้นเรื่องเนี่ยมันต้องจิตเภทด้วยนะฮะมันต้องเป็นแล้วคนอื่นก็เป็นตามมัน แต่ว่าหลายๆครั้งที่มันเป็นลัทธิอุบาทหรือว่าเป็นความเชื่อแปลกๆเนี่ย บางคนต้นเรื่องหรือว่าเจ้าหน้าที่เองเขาไม่ได้เป็นนะฮะ เขาเซตขึ้นมาหลอกคนอย่างเงี้ยนั่นก็ไม่ใช่ Folie à Deux ไม่ใช่โรคจิตร่วมถ้าผมผิดตรงไหนไปหรือว่ามีใครเป็น นักศึกษาจิตวิทยาแล้วมันมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ก็บอกผมได้นะครับผมยังไม่ได้มีเวลาไปอ่านมันมากขนาดนั้นคือมันใกล้เคียงกับอุปทานหมู่ครับมันใกล้เคียงกับอุปทานหมู่แต่ว่านักจิตวิทยาที่เป็นฝรั่งเนี่ยผมไปฟังคลิปของเขาหลายๆคลิปเนี่ยเขามักจะพูดถึง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านมากกว่าที่เป็นคนใกล้ชิดกันแล้วมันอยู่ๆมันซึมซับกันอย่างแบบ ซึมซับกันราวกับว่ามันเป็นโรคติดต่อ ผมถึงบอกไงฮะว่า มันยิ่งทำให้เราเห็นรอยทางครับว่า ทอดด์ฟิลลิปกับ Joker ภาค2เนี่ยเฮ้ยเขาจะไปแบบลึกลงเพราะว่าไอ้ Folie à Deux เนี่ยเท่าที่ผมอ่านมา หลายทีไม่จำเป็นต้องมีลัทธิคำสอนอะไรเพื่อเกลี้ยกล่อมเลยนะครับคืออย่างพระบิดาหรือว่าหลายๆลัทธิคำสอนที่มันกลายเป็นอุปทานหมู่เนี่ยมันต้องมีคำสอนที่เกลี้ยกล่อมกันนะฮะแต่ว่า Folie à Deux บางเคสที่ผมอ่านเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แต่อยู่ๆมันก็แบบออสโมซิสเรื่องที่เป็น delusion พวกนั้นเนี่ยเข้าไปเองเฉยเลยแบบนั้นน่ะเอารอดูก็แล้วกันรอดูว่าไอ้ Joker Folie à Deux เนี่ยแต่ผมเชื่อว่าพอหนังฉายจริงเนี่ยเขาจะไม่ใช้ชื่อนี้นะ เขาจะไม่ใช้ชื่อนี้นะผมเชื่อว่านะมีกรณีที่มันเป็น Folie à Deux เต็มๆครับที่ไม่ใช่แบบไอ้พวกชาวแมนสันอะไรที่แบบที่เราได้ยินได้เห็นน่ะเอาแบบนี้ที่ผมบอกว่าผมไม่แน่ใจเนี่ยเพราะว่าตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันเป็นอุปทานหมู่แต่ว่า พอไปดูข้อมูลลึกๆแล้วเนี่ยมันไม่มีใครกล่าวถึง Folie à Deux แล้วอ้างอิงเหตุการณ์ไอ้พวกอมชินริเคียวชาวแมนสันหรือว่าลัทธิประหลาดอะไรพวกนี้เลยนะฮะมันจะมีเคสหลายๆเคสที่หลายๆนักจิตวิทยาเขาเอามาอ้างอิงเกี่ยวกับ ไอ้ภาวะ Folie à Deux เนี่ยซึ่ง มันไม่ใช่เคสพวกนั้นนะครับเดี๋ยวผมมีเวลาขอไปอ่านก่อนแล้วกันนะมันต้องราวกับทำวิทยานิพนธ์จิตวิทยานะฮะ ใจเย็นเดี๋ยวว่ากันนะฮะคุณตุลสู้ๆนะครับ <laughs> <laughs> ผมเห็น user เขียวปัดอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดปวดหัว และนั่นก็คือ Joker นะครับ แต่ว่าเรื่องราวของ Joker ยังไม่จบลงแค่นั้นครับ มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ เนื่องจาก Joker ที่ทอดด์ฟิลิปทำเนี่ย มันประสบความสำเร็จมากๆ แล้วมันก็ได้เงิน มันได้รับคำชม ได้ไปถึงออสการ์นะครับ มันก็เลยมีข่าวครับ ทาง Hollywood Reporter รายงานว่าเดวิดแซสเลฟนะฮะ ประธานใหญ่ของ Warner Brother เนี่ย ได้เข้าไปเจรจากับทอดด์ฟิลิป เพราะว่าอยากจะเสนอให้ทอดด์ฟิลิปเนี่ย กลายไปดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาให้กับภาพยนตร์ DC ที่อยู่กับ Warner Brother แต่ยังไม่ได้มีคำตอบนะครับ แต่ยังไม่ได้มีคำตอบว่าทอดด์ฟิลิปจะเอายังไงนะ ซึ่ง ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าใครที่ไป ผมจะเรียกว่า architect เป็นเหมือนกับสถาปนิกหลักของจักรวาลภาพยนตร์น่ะ เป็นคนคอยดูโครงสร้างหลักเหมือนไอ้เควินไฟกีดูให้ Marvel Cinematic Universe แบบนั้นน่ะ ผมอยากให้ DC ไม่ต้องมี architect นะฮะ ผมอยากให้ DC ไม่ต้องมี architect คือแบบทำแยกๆกัน ใครอยากทำยังไงก็ทำไปแตกต่างกันไปอ่ะ มันจะได้ไม่ต้องรวมกันเยอะนะ ผมเบื่อหนังรวมๆกันนะ อ้าว รอดูครับ Joker Folie à Deux แต่เราพูดชื่อนี้ให้ติดปากเป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วหนังฉายเปลี่ยนไปใช้ชื่ออื่น <laughs> น่าดูมากๆ แล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ ว่าเขาจะไปในทิศทางไหนต่อสำหรับหนังเรื่อง Joker นะครับ เท่าที่ออกมายังมีแค่ปกของสคริปต์ภาค 2 ออกมาให้เราได้เห็นเท่านั้นนะครับ แต่เชื่อว่าเขาตัดสินใจทำภาค 2 แล้วตัววาควินฟินิกซ์กลับมาเล่นเองเนี่ย แสดงว่าบทที่ทอดด์ฟิลิปเขียนออกมามันต้องไม่ธรรมดาครับ เพราะเราได้ยินตั้งแต่ตอนทำภาค 1 แล้วว่าวาควินเขาเรื่องเยอะอยู่ ไม่ดีจริงเขาก็ไม่อยากเล่นนะ